ย่อยดีมากๆนะครับใบจะเก่าเร็วมากๆเหมาะสำหรับใครที่อยากทำปุ๋ยหมักนะ ทำการรดไปย่อยแป๊บเดียวย่อยนะครับแข็งดินไม่มีแร่ธาตุไม่มีอาหาร สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องในกลุ่มสมาชิกเกษตรของพวกเรานะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูของมะม่วงสุกใช่ไหมมะม่วงสุก ใครที่อยู่ตามบ้านนอกคอกนาอย่างผมใช่ไหม ผมเพิ่งลาออกจากงานมานะครับก็ไปเจอมะม่วงสุกเนี่ย ทำการห่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่กลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่า ญาติพี่น้องส่งมะม่วงไปให้ที่ทำงานนะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีระยองกรุงเทพ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ทำการปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะครับ กินไม่หมด เหลืออย่าทิ้งนะครับมันสามารถทำเป็นปุ๋ยได้นะ มันเป็นตัวช่วยย่อยดินในกระถาง ให้มันพรุนมากยิ่งขึ้น เนาะนะครับ มาดูกันว่าทำอย่างไร <laughs> แมงจะมากัดหัวแล้ว มาดูกันว่าทำอย่างไรทำง่ายมากเลยไปดูเป็นวิธีการที่ง่ายแสนจะง่ายนะครับมะม่วงสุกขอเป็นมะม่วงที่สุกงอมนิดนึงนะครับแบบนี้นะ เพื่อทำการนำมาปาด เราจะทำการขยำนะครับ ขยำเอาตัวเนื้อมะม่วง เพราะว่าเอนไซม์ของตัวมะม่วง มันสุกแล้วใช่ไหม พอสุกเสร็จปุ๊บ มันก็ตามอายุคือมันจะย่อยตัวเอง เนาะเขาจะมีเอนไซม์ในการย่อยตัวเอง เราจะนำเอนไซม์ประเภทของสุกพวกนี้นะครับ มาทำการรดบนกระถางของเรา ดินในกระถางของเราจะร่วนซุยได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากๆนะครับลองทำดูก็ได้นะครับถ้าไม่เชื่อผม อีกอย่างหนึ่ง ใครมีทำเป็นปุ๋ยหมัก เป็นเศษกองไม้อย่างเงี้ยเศษหญ้า เนาะ กองหญ้าไว้แล้วกว่าหญ้าจะแห้ง กว่าจะย่อย นานใช่ไหม มะม่วงสุก นำไปละลายน้ำ แล้วก็ไปรดบริเวณหญ้า ไปเราเติมน้ำใส่ รดบริเวณหญ้านะครับไม่เกิน 3-4 วัน มันจะย่อยหมดเลยนะครับหญ้านะ ใครมีเครื่องปั่นเอาเครื่องปั่นก็ได้นะครับใครมีเครื่องปั่นก็ทำแบบผมก็ได้ง่ายๆ มะม่วงสุกงอมเลยก็ได้นะ แต่ขอให้เป็นสุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวที่สุกแล้วจะมีเอนไซม์อย่างผมว่าแหละ เป็นตัวที่ย่อยช่วยย่อยได้ดีมากๆ เป็นประมาณนี้ ส่วนเปลือกพวกนี้นำไปยัดใส่ในกระถางก็ได้ น้ำอัตราส่วนที่เหมาะสมในการทำอยู่ที่มะม่วง1ลูกอยู่ที่10 ลิตรนะ แต่ถามว่าน้อยกว่านี้ได้ไหมได้นะครับ เราทำน้อยน้อยกว่านี้ก็ได้ เราก็แบ่งตักเอา นะ เห็นไหม ง่ายๆเองนะครับส่วนถ้าใครเป็นห่วงเรื่องของ มดแมลงมาลง กลัวมดแมลงจะมาลงใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย นี่ ที่เถ้าถ่านนะครับใส่ไปด้วยแต่ผมยังไม่ใส่นะผมจะลดให้เพื่อนดูก่อนนะครับ อัตราส่วนในการใช้งานนะครับก็ถ้าเป็นกระถางแบบผมนะ กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 1-2 ช้อน ใส่เข้าไปเลย ช่วยให้ดินในกระถางร่วนซุย ร่วนมากๆนะครับไปลองทำดูก็ได้นะ จะสังเกตเห็นอาการแตกต่างเลยคือใบจะเริ่มแทงยอด ใบจะแตกใบ แตกยอดใหม่ขึ้นมา ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเหมือนที่ผมทำให้ดู ก็สามารถผสม ในบัวรดน้ำรดเลยก็ได้นะครับแต่ เกรงว่ามันจะตันหัวฉีดนะ วันนี้จะทำให้ดูใน สองรูปแบบนะครับการ รดราดแล้วก็การทำให้ย่อยสลาย เกี่ยวกับพวกดินเศษใบไม้เนาะ ดู ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครกลัวปัญหาเรื่องมดใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ใครกลัวมดจะขึ้นใช่ไหม ทำวิธีการนี้นะให้เพื่อนใช้ตัวนี้ ที่ผมว่าเมื่อกี้ ขี้เถ้าถ่านนะครับ ใส่ไป1 ลิตรต่อ1ช้อนนะครับ ตัวขี้เถ้าถ่านจะมีกำมะถัน เนาะ และอีกอย่างหนึ่งเขาจะมีธาตุโพแทสเซียม ช่วยในการเร่งดอก ของต้นพืชของเราได้ดีมากเนาะ ถ้าเป็นพืชอัตราส่วนการเร่งดอกเขาก็จะมีดอกนะแต่ถ้าพืชสำหรับกินใบเขาก็จะโตเนาะแล้วก็เวลาเรารดไปในกระถางดินในกระถางอันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่า มันจะย่อยดีมากๆดินจะร่วนมากๆนะครับนี่ก็เป็นกิ่งมะนาวที่ผมกำลังทำมะนาวกระถางนะ จะทำในรูปแบบที่เพื่อนๆบอกว่า มันไม่มีลูกสักทีผมก็เลยทำการตัดแต่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับทำคลิปลงมาให้แล้วนะ ตัดแต่งแบบนี้รอจนกว่าจะมีการแตกใบออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็นำน้ำหมักมะม่วงของเรานี่ รดไปเลย กระถางละ1 ลิตรนะครับรดช่วงไหนช่วงเช้าเนาะ แล้วก็ทำการรดน้ำตามปกติเห็นไหมเนื้อมะม่วง จากที่เรากลัวมันจะมีมดขึ้นมาใช่ไหมก็โดนถ่านปกคลุมไปเรียบร้อยแล้ว ช่วยให้ดินร่วนสวยดีมาก ต่อไปมาดูวิธีการใช้กับกองขยะกันนะว่ามันจะต้องทำอย่างไรกองไม้กองใบไม้ที่ผมว่าเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ใบใหม่ๆ1 เดือนผ่านไปนะครับย่อยหมดเลย นี่นะจากแต่ก่อนกองตรงนี้ใหญ่มากเลยนะ ทำการรดไปย่อยแป๊บเดียวย่อยนะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับให้เพื่อนเลือกเป็นบัวประเภทนี้นะ เป็นบัวประเภทนี้เท่านั้นนะครับบัวที่เป็นฝักบัวก็ควรจะกรองให้เรียบร้อยก่อน มันจะตันเนาะถ้าเป็นบัวประเภทนี้มันจะไม่ตัน นะ อัตราส่วนในการใช้อยู่ที่1 ลิตรนะครับ กับบัวรดน้ำอยู่ที่ปริมาณน้ำ10 ลิตร เราก็ใช้ในอัตราส่วน1 ลิตร แบบนี้ เทใส่ไปเลย ช่วยย่อยเศษใบไม้ย่อยกิ่งไม้ผุๆนะครับ มันจะผุเร็วกว่าเดิมมากๆอัตราส่วนน้ำอยู่ที่10 ลิตรเราก็เติมใส่บัวเราไปเลย เป็นวิธีการง่ายมากๆนี่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปเราจะนำไปรดรากกันนะไปลุยเศษกองใบไม้เศษกองใบสดอย่างนี้นะครับทำการรดไปเลย ย่อยดีมากๆนะครับใบจะเก่าเร็วมากๆเหมาะสำหรับใครที่อยากทำปุ๋ยหมักนะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องดินนะครับดินไม่ดี ดินแข็งดินไม่มีแร่ธาตุไม่มีอาหาร นำตัวมะม่วงของเรารดไปเลยนะครับ พอมะม่วงรดลงไปเสร็จใช่ไหม สารอินทรีย์ในตัวมะม่วงพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับมันก็จะลงไปในดิน พอลงไปดินปุ๊บ ไส้เดือน หนอนต่างๆมันจะมาอยู่ข้างใต้นี้มันจะมากินเศษอาหาร จากตัวมะม่วงนะครับทำให้ดินบริเวณนี้ร่วนเนาะสำหรับใครที่ดินแข็งอย่างเงี้ยเหมาะมากเลย วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธี สำหรับใครที่มีมะม่วงสุกเนาะมะม่วงสุกแบบนี้นะครับหรือว่า ญาติพ่อแม่พี่น้องส่งไปที่ทำงาน กินไม่หมดนะครับก็สามารถนำมาทำวิธีการนี้ได้เนาะส่วนใครที่มีเยอะนะครับก็ใช้ในปริมาณเยอะเลยก็ได้ใช้มะม่วงหนึ่งถังสีนะครับต่อน้ำ200 ลิตร ทำการหมักไว้ก็ได้ พอหมักไว้สัก7 วัน ทีนี้นำตัวน้ำของเขานะไปฉีดพ่นหรือว่าไปเทราดบริเวณดิน พื้นดินที่มันไม่ค่อยมีแร่ธาตุนะครับฉีดพ่นบริเวณกองปุ๋ยกองไม้แบบนี้จะช่วยในการย่อยได้ดีมากๆนะเดี๋ยวมาเราดูกันว่ากองนี้มันจะย่อยได้กี่วัน นะไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับสลายหมดเลย ยุบลงไปทันทีนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกเกษตรเรานะครับที่ยังไม่รู้ว่า มะม่วงสุกมันสามารถมีประโยชน์มากกว่าการนำมากินเผื่อใครกินได้หมดอย่างนี้ดีกว่านำไปทิ้ง นะไปทำวิธีการนี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับวิธีการทำเกษตรวิธีการง่ายๆวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ